โหคาซาดินคือ เลเวลแปดสิบสอง
โอ้โห
ว่า
ตอนนี้เก้าแสน
เมื่อคืนเราก็ลองกันมาแล้วไอ้เหี้ยเป็นยังไง
ไม่กลัวหรอกไอ้พวกเนี้ยแพ้แค่ตัวแหละไอ้เหี้ย
เออ เล่นบ่อยเฉยๆแหละ
กันเวทใช่ไหมกูออก carry เลยแล้วกันนะ
เออ Welcome to
นกสึก
นกสุด
ลีกออฟเดเรน
คือ Draven แบบแปลกเพื่อนอ่ะเพราะไปปาร์ตี้มาเพิ่งกลับ
สวย คือเหมือนคนละทีมอ่ะไอ้
เออคนละทีมกันเลย แต่ว่ายังมีความว่าน็อกซัดอยู่นะ
เออ
เหมือนตรงแค่คำว่าน็อกซัด
ไปไปไปด้วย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 
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวดีดีแล้ว
เอา
หายไปไหน
น็อกซัดมันเป็นสายบวกอยู่แล้วใช่ปะ
เอามันโตต้นเกมอะไรใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้อง
ไม่บอกอ่ะจะได้อัพโซ่มา
เออ
เอาแล้วเหรอ รอไหมล่ะรอไหมล่ะไปไปป่ะไปป่ะ
มาเลยไปเลยไป
ดีไปดีไปดี เดี๋ยวพี่อัพอันติ เอาเลยดึงดึง
ดึงอะไรมีตัวดึงด้วยเหรอ
กระเดียด
พี่ไง
ดึงเอาเลยเอาเลยนี่นี่ นี่ นี่เอาอีกเอาอีก
ไปกันไม่ทันเลยทีเดียวไอ้เหี้ย
เย้ย
ดุชิบหาย
เอาซักของแท้อย่างนี้อ่ะ
ฝากความแค้นไว้แล้วไอ้เหี้ยรอมันเบ่งบาน
เหมือน
คือเอาจริงว่ามันทำกูนึกถึงคำสาป
แล้วปลูกไปแล้วเรียบร้อยต้องแต่ความแค้น
คำสาปตี้ก่อนนะด้วยคอน
ไม่ใช่ตีก่อนหรอกที่นี้ก็เป็นไอ้เหี้ยไม่ได้ต่างกันหรอก
เอาที่นี้ก็เป็นเหรอ เฮ้ยดูได้เออ
เอ้
เฮ้ยเอาว่า
ย
เอาของจริง
ที่มาด้วยดีว่ะ
เมนดาเลียสว่า
เอา เฮ้ยกูเพิ่งรู้ว่าคานาดินป่าไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 
เอ้า มันกลับบ้านนะเมื่อกี้
เดี๋ยวนะ
เอามันกลับบ้านจริง
จะจะพูดดิว่าคานาดินป่า
<laughs>
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนบ้าง
วันนี้เอาดิ
ไหนอะไปไหนแล้ว
เอา ที่ไม่มีซิกเซนเหรอ
โอ้โหโลกควยๆของพากอนไอ้เหี้ย
มันมีโล่ทุกคนเลยหรือไงวะตอนนี้ไอ้เหี้ย มันมีอาชีพเป็นโล่ไหมไอ้สัส
โอ้ย
เกี่ยว
บาเรียแล้วปัดพอดี
กูอยากเห็นตอนที่มันชนะมันจะพิมพ์คำว่าอะไรบ้างวะไอ้เหี้ย
ล้างระวัง ล้างระวังล้างระวัง
easy
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันตันได้ครั้งเดียวมันตันได้ครั้งเดียวตันแค่ผ่านกระโดดอี เฮ้ยได้ได้พี่พี่ที่อ่ะ
อ่ะเหี้ยแล้วขวานกู
สวยสวยสวย ทีมเวิร์ก
ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรพี่
กลางหายนะ
การกลับบ้าน
ใช่ใช่กลับบ้าน กำลังไปบน เกนหนึ่ง
นี่แน่
เฮ้ยตามนี้
เอา สิ้นใจตายไปซะก่อนแย่จริง
ป่ามันเลาะซอสเหี้ย บาด
รู้อยู่แล้วอ่ะ
บอดใช่ไหมตรงนี้
ไม่มีไม่มี มันไม่เคยบอดนะไอ้เนี่ย
ไอ้เหี้ยังไม่หวั่นจริงดิเดินเมื่อกี้กูเดินมาเห็นเลย
เฮ้ย
เอาเลยคุณนิวเอาเลยคุณนิวสู้ได้ คุณนิวสู้มันได้คุณนิวเอาอีก
เฮ้ยเฮียมันโปเป๊ะโปเป๊ะ เร็วกว่านี้กูไม่มี skill
เยี่ยมมากเอาเลย
โอ้โห
เอาเลย
ตายไปเลย
เอาอีกเอาอีก
หมดแล้วตีหมดแล้วตี
เอาอีก เป็นไง จะมาฆ่ากูเป็นไง
จ๊อบใจเย็นครับ จ๊อบจ๊อบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
support กูโหดกว่ากูอีก
แรงนะปลาหอกได้
ไม่ใช่ถูก
กระสุน กำลังไป
support ไป support ออกมา
ไม่มี skill แป๊บนึง
support ไป support ไปอยู่นี่อยู่นี่ support อยู่นี่
เอาพี่นิว
support เราด้วย
โดนแล้วกูโดนแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย carry โดน
เอา
ไปกับมด เอาเลยสู้ได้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 มันติดแล้ว เอาเลยเอาเลยเลิศ ไม่เป็นไรพี่ตายไม่เป็นไร
คาซาดินคาซาดินคาซาดิน
โน่นโน่นโน่นอยู่โน่น
พี่ตายอีกอะ ดอกบัวดอกบัวดอกบัวตัน
แต่แล้วแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
โอ้ยอย่าเดินเบียดอย่าเดินเบียด
มีวอร์ดปะ มีวอร์ดปะ
ไม่รู้เหมือนกันคุณนิวนั่นเต็ม
ไม่รู้ไม่รู้
โอ้ยเฮียโปะ
เต็ม
ให้เราเราเอามังกรเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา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 
โดนแล้วโดนแล้วกูโดนแล้ว
ไม่เอามังกรไว้กูเดินมาถึงนี่นะ
ก็เอาหมดแหละเอาทั้งคน
เอาดีที่สุด
เฮ้ย
ทั้งมังกร
เออเอา
เอาเลยคุณนิว
ครับ
นั่นไง
บังใครบังใครอยู่นี่
เดินมา กูมาแล้ว
อุ้ยสวยมาก
อ้าว สวยอะไร
สวยมาก ฝั่งนู้นสวยมาก ไอ้เหี้ยอ้าว
เอาหมดอ่ะไอ้ที่จะคนจะมังกร
นายเชนทำที่อะไรได้บ้าง
เอาอันนี้อันนี้เอามังกรเลยนี่มังกรเลยมา
ไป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 คาสดินสามชิ้น
เอาเอามังกรแล้วกูปั๊มต่อเลยนะเอามังกรก็ต่อเลยได้รองเท้าแล้วเนี่ย
ได้ได้
เออได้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 เราเป็นน็อกซัดไม่ต้องกลัวเราเป็นสายบวกอยู่แล้ว
อ่าได้ คาสดินตายไปแล้วเพื่อน
เมื่อกี้กูงงมากกูจะแฟดไปฆ่าแต่ว่าตายเลยมั้ง เอาต่อเลยปะต่อเลยปะมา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 
กลางกลางคอยคุบคุบ
มาวิ่งตามอ่ะกดผิด
อีกไม่นานนะผมถึงเวลาประมาณยี่สิบเมื่อไหร่คือผมแบบว่าที่ดันเลย กูไม่เก่งนะ
เฮ้ยเราเราเก่งอยู่แล้วไง
แต่พอพอยี่สิบแล้วมันมัน damage ผมแล้ว
พี่ดิวกลับไปกันล่างเลยพี่
กล้าหรือเปล่าสแกน
กล้าหรือเปล่ากล้าหรือเปล่าเออเออเออ
เฮ้ย
เอาสิเอาสิ
เอ้ยแน่
คุณนิวไม่วอร์ดตรงเนี้ย
วอดแล้วอ้าว
วอร์ดอะไร
หรือว่าวอลไปแล้ว
เอาเลย โอ้ยมันปัดดาบกู
เอามาผมดีๆเลย
ไปไหน
ไอ้เหี้ยคิวอีกทีเดียวเองไง
โอ้มันปัดดาบอ่ะ
จีทีม กูโคตรเซ็ง
โหมอไฟออกอะลูเดนมาเลยไอ้เหี้ย
ฮะ
เฮ้ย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 
คุณนิววอร์ดหน่อยวอร์ดหน่อยมังกรอะมีตั้งสามต้นนะวอร์ดไปเลย ไม่ต้องไม่งกหรอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
กำลังไปกำลังไป
อติเลย
เออ
ออกมาก่อนได้ไหม
ก็พยายามอยู่นะ
เอาเลยครับ เฮ้ย
ได้ด้วยกัน
น้ำพอเหอะ <laughs> น้ำพอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวมันสไลด์มาตายนั่นตรงนี้ก็อยู่นั่นเรียบร้อยมีคนตาย
อุ้ย
แล้วทำไมไม่กราบ จบ
ก็กลับแล้วมันเช็คแต่พี่ดิวอ่ะพี่ดิวไปทำอะไรตรงนั้น
เลย
ผมเป็นพวกนอกซาจริงๆ
ไอ้พวกนอกซ่าน
ไว้ใจ
คุณแบบอินอินคาแรคเตอร์ไปนึงนะขอโทษที
ไอ้พวกนอกสั้น <laughs> ไอ้พวกนอกสั้น
มัน in character อะเอา in character
กำลังไปครับ เร็วกว่านี้ช็อปเร็วกว่านี้เพื่อนมันรู้ตัวแล้ว
ไอ้ดีเราโดนไอ้ดีเราโดน
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
สู้ต่อสู้ต่อครับไม่อยู่
ต่อต่อ เราเป็นน็อกซัดเราเป็นน็อกซัดเราเป็นน็อกซัดเออ
สวยงามตามท้องนา
เราเป็นน็อกซัดอย่าไปกลัว
แต่มิล่าที่เดินเข้าป่า แล้วตัวเองก็ติดสารเขาแตกไปแล้วไอ้
ขยับมาใกล้ๆนี่
ผ่านไปแล้วนี่ผ่านไปแล้วนี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
อุ้ย
เอา
ทำอะไร
ทำกูเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเออเอาแล้ว
ต่อต่อได้ต่อได้
มาแล้วมาแล้วกูมาแล้ว กูจะเล่นเล่นไหมเนี่ยกูไม่ได้เล่นแล้ว
ไปไหนไปไหนไม่ไป
นี่กูไม่ได้เล่นเลยอีเหี้ย
กูแรกเลย
โอ้มาปลาปลาขวานอันเดียวนะเนี่ยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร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 
อะไร อะไรอะไร
อะไรทำด้วยใจ โอ๊ยโอ๊ยทำไมเป็นกู
ไอ้ยิงไปเร็ว
นี่เออได้เล่นแล้วโว้ย
บอกนะ
ความจริงกูทำไม
คนไม่มีใครตายกันดีใจเว้ย
มี
ถูก
เรือบวงแล้ววะ
ทำไมมอไฟถึงไม่เลือกอันติใส่แครี่วะ
ไม่อยู่จ้า เพิ่งมา
เล่นไม่อยู่ในไฟนะเมื่อกี้
เพิ่งมาด้วยซ้ำเมื่อกี้
เฮียกูเป็น กูเป็นเลอบองที่โลกที่สุดเลยไม่เนียนเลยแต่
แฟดอะไรอย่างงี้เรียบร้อย
แล้วผมเห็นตัวจริงตัวปลอมแม่งก็ไล่ข้าวหมดนะพี่
ดูด้วยดูด้วยดูด้วยแชร์จอ
โอ๊ ย
ไม่เหมาะกับเล่นในตัวเฮียนี่
ฮะ เอาดิเอาดิ
แชร์จอแชร์จอ
เอาเลย
เอาดิเอาแล้วคุณเดียวเอามันสเก็ต
นายมังกรนายมังกร
ช่วยด้วยมีคนหล
อ๋อมันไม่ไดุ้รีเลือดเลย
ด ช่วยด้วยมีคนหลุด
อุ้ยเล่น normal ด้วยเหรอ
หลุดอะไรเขาโดนสตัน
คนหลุด
เป็นเฮียมึงเฮียแล้วก็
มันโลไปแล้วมันโลไปแล้วมันโลไปแล้ว
มันหลุดมัน
อ้าว
เพื่อนเราหลุดเพื่อนเราหลุด
ใครหลุดวะพี่ใครหลุด
คุณนิว
เฮ้ยไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่อง
คุณนิวหลุดเมื่อกี้อะ
ไอ้ไหนหลุดไอ้ไหนหลุดไอ้ไหนหลุด
ตายไม่หลุดเนี่ยมันขยับอยู่เนี่ยอ้าว
หมายถึงหลุดหลุดไอ้นั่นอ่ะ
หลุด position
พีฟ
ตีเชี่ยอะไรสัตว์ตีตีหินเขาไม่ใช่หรือไง
เยอะ
สัตว์
ดูไม่ออกเลยใครเล่นอะไรอ่ะ
เอาน็อกซัดไงพี่
เฮ้ยไม่โดน
เมื่อวานนี่ยังเหม่อเมื่อวานอะเมื่อวานแบบจันหน้าเหม่อมากอะ
ลงน้ำไปหมดเนี่ย
แล้วทำไมไอ้นั่นมันกล้าเดินคนเดียวได้
ผมรู้พี่ผมรู้
เออแล้วไม่ได้หินโง่แล้วไปฆ่ามันดิ
ใครปล่อยมันเดินคนเดียววะ
ฆ่ามันดิฆ่ามันดิน็อกซัดบุก
เฮ้ย เชน
เอาละจ๊อบเดี๋ยวไปเลยนะ
นะ
น็อกซัดลุย
ตีนี้
ความเร็วกูพี่เร็วมากนะ
เฮ้ยอติเลย
เชน
ขอละหน่อยเฮ้ย
เอ็นก็ปล่อยแล้วล่ะจังหวะ
ไอ้กูโดนกูโดนอะไรตีวะ
โดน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 
ไอ้กูโดนตี
เราเอาบาลอนเลยป่ะบาลอนแล้วก็จบเลย
ได้นะได้นะได้นะ
ฆ่าก่อนดี
ฆ่าก็เออ
นี่แน่
ใครเร็วลูกกูแล้ว
เรือบองเรือบองเรือบองมาแล้วเรือบองมาแล้วเรือบองมาแล้ว
เอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ใกล้ๆตัวนี้ใกล้ๆ เอ
นี่แรงจัด
ไม่
อเฮ้ยซามิล่าซามิล่าซามิล่าซา
ได้ ไม่ได้หรอ
อ่าเวลา
มิล่า
นอยว่ะตอนพี่เล่นไม่เห็นมีคอนเทนต์เลย
เดินใส่ไปเลย
กลางหลงกลาง
เปิกเปิกเปิก โอ้ยมัน
ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
เออเยี่ยมเยี่ยมกูตายไม่เป็นไร
เฮ้ยเฮ้ย
มาก
ช่วยช่วยดิคอร์สช่วยดิคอร์ส
ดอกซัดสุดๆบ้าพลัง
เหี้ยเลย
เลิศ เออ
ทุกคนกั้นหายใจเหรอเมื่อกี้
นิวไม่เล่นแทงค์ไปเลย
ไม่จ้ะไม่สะใจ เฮ้ยเฮ้ย
นี่นี่
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วหิวหิว
นี่ นี่
หายบุกเขาเร็วกู
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยจริง
หายใจได้แล้วก่อนหายใจได้ โอเค
เฮ้ยเฮ
เฮ้ย้
ยเอาดิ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 เอาตัวนี้ป่ะตัวนี้ป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีนหรือเปล่าใช่ตีนหรือไม่
เฮ้ยช็อป
ใช่ตีนหรือไม่
ที่ฟิวเจอร์มันมีบอร์ดเกมด้วยแล้วชั่วโมงเท่าไหร่รู้ป่ะ
แฟดไปเหี้ย
ไปแล้ว
ฟิวเจอร์รังสิตอะ
ผมรู้แล้วพี่เท่าไหร่
ชั่วโมง ชั่วโมงชั่วโมงละสี่สิบห้าบาท
เฮ้ยถูกมากเฮ้ย
<laughs> แล้วกูจ่ายสยามเท่าไหร่หกร้อย
ไปไหมไปไหม
ไม่มันสยามไงพี่มันก็เป็นงั้นแหละ
ได้เลย
พรุ่งนี้
เห็น
เฮ้ย
ไหมพรุ่งนี้ไหม
ว่า
เฮ้ยช็อป
เฮ้ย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 
เห็นว่าเหมาทั้งวันอะเหมาทั้งวันอะร้อยสี่สิบห้า
เฮ้ยช็อปไปช็อป
ไปเร็ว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 
พี่เดาถูกว่ามันต้องอยู่ตรงนี้ช็อปไปก่อนเดี๋ยวพี่ตาย
ฮะหมอทั้งวันร้อยสี่ห้าเองเหรอ
เออเนี่ยที่จริงเรามาเหมาเราก็นั่งนอนเงากิ้งๆอยู่ในห้อง
ไปไหมไปไหมพรุ่งนี้เลยไหม
ว้ายกูโดนแล้ว
ง่ายนะ พี่ไผ่เขาอยากเล่นกันไป
ว้ายไอ้นี่มาจากไหนอะ
จอบจอบพรุ่งนี้นะ
เอาดิ
เดี๋ยวมารับ
เออเอาเลยเอาเลยน็อกซัดน็อกซัดน็อกซัดไอเซมโบ
พรุ่งนี้ พี่มีกินหมูกระทะตอนเย็นอะมาได้นะ
เรากูไปด้วยครับ
เพราะว่าพวกพี่จะเล่นบอร์ดเกมกัน
กูอยู่ตรงนี้
เออเอาดิ
น็อกซัดเอนเซมโบน็อกซัดเอนเซมโบเอ
เอ
โอ้โห
อ
อ
ไม่สาระ
สงสารเชนหน่อยเหี้ยโคตรปัญญาอ่อน
สมมติคลิปนี้ลงได้ปะไม่ต้องทำอะไรเลยอะ
เอ้ายอมละ
จบเลยยอมแพ้
อะไรวะ
เชี่ยเอาว่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยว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 
ร้ายมากนกซัดอ่ะ